สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมจะได้มีโอกาส ที่จะมา เรียนให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบว่า ในเรื่องของการ พัฒนากำลังรบการพัฒนาการปฏิบัติการทางทหารของกองทัพเรือเป็นอย่างไรนะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้ พูดถึงเรื่องของ อูก้า World นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของความสลับซับซ้อน เรื่องของความไม่แน่นอน เรื่องของ ความ ไม่ชัดเจนนะครับที่เกิดขึ้น บนโลกใบนี้ของเราซึ่งเป็นนิยามศัพท์สมัยใหม่ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับว่า อูก้า World ก็คือมีตัว V ตัว U ตัว C ตัว A แล้วก็ World เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพูดเพิ่มเติมก็คือว่า เราเห็นความเป็น อูก้า World เพิ่มขึ้นนะครับในสองเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นในพม่า เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ส่งผลกระทบ มาถึงวิถีชีวิตส่งผลมากระทบมาถึงความปลอดภัยของ ผู้คนในในชาตินะครับซึ่งผลกระทบอันนี้ก็คือว่าเราจะเห็นว่ามีการ พังทลายของอาคารสถานที่ ในบางแห่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราใช้ กำลัง พลกำลังเครื่องมือนะครับของทหารเข้าไปช่วยโดยในส่วนของกองทัพเรือเองเนี่ยเราใช้ ทีมงานนะครับที่เรียกว่าชุด ยู ซา นะครับหรือว่า Urban Search and Rescue Team ซึ่งทลเนี่ยได้จัดเตรียมชุด ยู ซา นี้เพื่อที่จะช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนนะครับในการที่ได้รับ ภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เห็นว่าเมื่อเกิด ภัยพิบัติต่างๆซึ่งอยู่ในโลกของอูก้าเนี่ยนะครับกำลังทหารแล้วก็เครื่องมือเนี่ย เราก็ออกไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ ใน เหตุการณ์ต่อมาก็คือท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ประกาศ กำแพงภาษีนะครับหรือว่าทาริฟขึ้นมากับประเทศต่างๆเนี่ยมีผลกระทบกับประเทศไทยโดยเราจะต้อง ได้รับ การขึ้นภาษีอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายถึงอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่คาดฝันนะครับเราไม่คาดคิดจริงๆคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นใน อูก้า World เนี่ย จะแก้ไขอย่างไรครับสิ่งที่จะต้องมีต้องมีการเตรียมการต้องมีการแก้ไขเลยก็คือเรื่องของแผนเผชิญเหตุหรือว่าแผนที่จะแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างต่อมาก็คือเรื่องของ การอัปเดตสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับให้มีความ ทันสมัยอยู่เสมอนะครับอันที่สามก็คือว่ามีการฝึกฝน ผู้ที่เกี่ยวข้องมีการฝึกฝนในการแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับอันที่สี่ก็คือว่าเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะครับซึ่งซึ่งเรื่องพวกนี้เราก็ จะต้องแลกเปลี่ยนข่าวสารกับหน่วยต่างๆแลกเปลี่ยนข่าวสารกับต่างประเทศนะครับเพื่อทำให้สถานการณ์หรือหรือว่าภาพสถานการณ์ของ อูก้าเวิลด์เนี่ยมีความชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับซึ่งนำมาสู่เรื่องของการเจรจาต่อรองที่จะเกิดขึ้นนะครับหากเราทำได้ที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้การแก้ปัญหาในอูก้าเวิลด์เนี่ยสามารถที่จะทำได้แล้วก็ บรรลุผลสำเร็จนะครับอาจจะด้วยความรวดเร็วบ้างหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลาบ้างก็ต้องขึ้นอยู่กับทักษะต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ผมเพิ่มเติมให้เห็นว่าสิ่งที่ เราคุยกันในครั้งที่แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่า ท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยก็คงจะได้รับทราบถึงภาพสถานการณ์แล้ววันนี้เนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ อาณาเขตของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เรามี พื้นที่ทางบกเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตรนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีพื้นที่ทางทะเลนะครับอยู่ประมาณ สามแสน กว่าตารางกิโลเมตรเพราะนั้น ในความเป็นจริงแล้วนะครับเราไม่ได้มองแต่ พื้นที่ที่เป็นพื้นแผ่นดินนะครับ หมายถึงว่าอธิปไตยของเราเนี่ยเรารวมถึง พื้นน้ำพื้นท้องทะเลไปด้วยนะครับก็คือ ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตรบวกกับ สามแสน กว่าตารางกิโลเมตรนะฮะนั่นคือสิ่งที่ เป็นอาณาเขตของเราที่จะต้องรักษาไว้ที่จะต้อง บริหารจัดการให้ได้นะครับประเทศไทยของเราเนี่ยต้องถือว่า เป็นประเทศที่มีที่ตั้งนะครับหรือในปัจจุบันที่เราเรียกว่าเป็นประเทศที่มีภูมิรัฐศาสตร์ที่ดีที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนะครับถามว่าดียังไง ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในจุดที่มีภัยธรรมชาติ ที่น้อยที่สุดจุดหนึ่งในโลกนะครับแล้วก็ผืนแผ่นดินมีความอุดมสมบูรณ์มีแร่ธาตุสามารถที่จะทำการเกษตรสามารถที่จะอยู่อาศัยสามารถที่จะทำอุตสาหกรรมต่างๆได้ อย่างดีแล้วก็มีความเหมาะสมนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอีก อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในพื้นที่ทางทะเลของเราเนี่ยซึ่งมีกว่า สามแสน ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับต้องถือว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในจุดที่เป็นภูมิรัฐศาสตร์ ที่ดีทางทะเลแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า เรามีทะเลสองด้านครับเรามีทั้งทะเลทางด้านทางด้านอ่าวไทยก็คือทางด้านตะวันออกนะครับกับทะเลทางด้านตะวันตกก็คือทางทะเลฝั่งอันดามันนั่นหมายถึงว่าทำให้เรามีทางออกทะเลนะครับ ถึงสองทางนะครับประเทศต่างๆในโลกนี้นะครับ พยายามที่จะ ใช้ทะเลได้อย่างให้มีประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ ทุกประเทศนะครับพยายามที่จะหาทางออกทะเลนะครับประเทศใดที่ ไม่มีทางออกทะเลเขาเรียกว่าประเทศแลนด์ล็อกเนี่ยนะครับก็จะมีความยากลำบากในการ ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของตัวเองเพราะว่าการขนส่งเนี่ยทำได้ยากนะครับคราวนี้เรามาดูในประเทศไทยของเราว่าสิ่งที่ กองทัพเรือรับผิดชอบอยู่ในพื้นที่ กว่า สามแสน ตารางกิโลเมตรนั้นในพื้นที่ สามแสน กว่าตารางกิโลเมตรมีความสำคัญอย่างไรต้องบอกอย่างนี้ครับว่าใน พื้นที่ทางทะเลของเรา นะครับเรามี สิ่งที่เป็นทรัพยากรสำคัญนะครับอย่างที่ท่านก็คงได้ทราบเรามี เรามีทรัพยากรน้ำมันเรามีทรัพยากรก๊าซธรรมชาติ แล้วก็เรามีทรัพยากรในทะเลอื่นๆที่เป็นอย่างเช่นเป็นแร่ธาตุหรือว่าเป็นทรัพยากรสัตว์น้ำ ต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถที่จะ หาประโยชน์จากสิ่งต่างๆที่เป็นธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะมาทำนุบำรุงมาสร้างเศรษฐกิจของเราได้เป็นอย่างดีนะครับมูลค่าเนี่ย ถ้าท่านเคยได้ยินได้ฟังมาเนี่ย หลายๆสำนักวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ล้านล้านบาทต่อปีนะครับอันนี้เป็นมูลค่าทั้งที่ เป็นทรัพยากรแล้วก็เป็นมูลค่าของสินค้าที่เข้าออกนะครับแต่ว่าในบางสำนักวิจัยเนี่ยบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีถึงหนึ่งร้อยหกล้านล้านบาทเพราะนั้นสิ่งนี้เป็นมูลค่าที่มากมายมหาศาลนะครับมากกว่า จี ดี พี ของเราหลายเท่านะครับนอกจากทรัพยากรที่ผมได้เรียนให้ท่านทราบนะครับในปัจจุบันเนี่ยในเทคโนโลยีสมัยใหม่ในโลกสมัยใหม่เนี่ย เราอาจจะต้องมองถึงว่าใต้ใต้พื้นท้องทะเลเนี่ยเรามีทั้งสายเคเบิลใต้น้ำนะครับซึ่ง สายเคเบิลเนี่ยก็มีความสำคัญในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในปัจจุบันเนี่ย ใต้ทะเลเนี่ยเป็นแหล่งที่เก็บ database ต่างๆนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างๆซึ่งบริษัท หลายๆบริษัทเนี่ยใช้เก็บเซิร์ฟเวอร์อยู่ในทะเลเพราะนั้นตรงนี้ต้องถือว่าใต้ทะเลเนี่ยมีความสำคัญกับ ทั้งแหล่งเป็นแหล่งทรัพยากรแล้วก็เป็นแหล่งที่เป็นที่เก็บ ข้อมูลเป็นที่เก็บ วัตถุทางด้านเทคโนโลยีทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้มูลค่าของการใช้ทะเลเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับนอกจากสิ่งที่ผมได้กล่าวมาแล้วเนี่ย ทางทะเลเนี่ยก็ยังเป็นเส้นทางเข้าออกของเรือสินค้านะครับต้องยอมรับว่า สินค้าต่างๆในโลกนะครับแล้วก็สินค้าต่างๆของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากการขนส่งสินค้าทางทะเลเพราะนั้น ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเส้นเลือดที่สำคัญนะครับในการทำให้เกิดสินค้าที่จะเข้าเข้ามาในประเทศแล้วก็สินค้าที่ประเทศไทยเราจะส่งออกไปขายยังต่างประเทศเนี่ยต้องผ่าน พื้นที่ทางทะเลนะครับเพราะนั้นต้องถือว่าพื้นที่ทางทะเลของเราเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับแล้วก็จะทำให้เป็นส่วนที่จะส่งเสริมต่อความเป็นอยู่อย่างมีอย่างมีความสงบสุขแล้วก็ความเป็นอยู่อย่างมีความมั่งคั่งสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนของเรานะครับใน การใช้ทะเลนะครับนอกจาก ส่วนที่เป็นทรัพยากร ธรรมชาติต่างๆสิ่งที่เราเห็นชัดเจนอีก อีกเรื่องหนึ่งของการใช้ทะเลก็คือการท่องเที่ยวทางทะเลของเรานั้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญลำดับต้นๆของโลกนะครับนั่นทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทางทะเล ได้สร้าง มูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยนะครับต้องถือว่าการท่องเที่ยวทางทะเลนั้นเป็นผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอันหนึ่งที่เราจะต้องรักษาไว้แล้วก็กองทัพเรือเองก็มีหน้าที่ที่จะ ในการทำให้อุตสาหกรรมนี้ในการทำให้การใช้ประโยชน์ทางทะเลโดยเฉพาะจากการท่องเที่ยวนี้เป็นไปได้ ด้วยความปลอดภัยแล้วก็ทำให้ สถานะสถานภาพการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมีความสมบูรณ์แล้วก็มีความปลอดภัยอย่างอย่างที่สุดครับจากสิ่งต่างๆที่ที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่า ประเทศจะต้องมีการรักษา อธิปไตยซึ่งเป็นทั้งทางบกและทางทะเลนะครับคราวนี้ผมขออนุญาตว่าในฐานะที่กองทัพเรือเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะ รักษาพื้นที่ทางทะเลเหล่านี้ไว้นะครับคราวนี้ แล้วจะรักษาอย่างไรถ้าพูดให้ให้ชัดก็คือว่าเรามีหนึ่งมิตินะครับที่อยู่ที่อยู่บนบกก็คือเป็นภาคพื้นดินนะครับกับมิติที่ขึ้นไปในไปในอากาศนะฮะสองมิติอันนี้เนี่ยก็จะมีเหล่าทัพที่รับผิดชอบอยู่ก็คือกองทัพบกเขารับผิดชอบในพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินนะฮะในกองทัพอากาศก็คือเป็นพื้นที่ที่เป็นอากาศเหนือแผ่นดินขึ้นไป แต่ว่าทั้งสองส่วนนี้ อยู่ในอยู่ในสองมิตินะครับแต่ว่าถ้ามาดูในทะเลเราจะพบว่า พื้นที่ในทะเลเนี่ยไม่ได้มีแค่พื้นที่บนผิวน้ำเท่านั้นนะครับแต่ยังหมายถึงห้วงอากาศ ที่จะเราจะต้องรักษาไว้นะครับ กับสิ่งที่ เป็นความจำเป็นก็คือพื้นที่ที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยเป็นแหล่งที่ มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ มหาศาลนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุที่กองทัพเรือเองเนี่ย จะต้องเพิ่มขีดความสามารถให้ครบถ้วนทั้ง ผิวน้ำทั้งใต้น้ำแล้วก็ในอากาศนะครับเพราะนั้น สถานการณ์ในโลกที่ถ้าย้อนกลับไปดูครั้งที่แล้วเนี่ยเราจะพบว่า แนวของความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่น ประเทศมหาอำนาจสองประเทศที่ที่มีแนวความขัดแย้งที่อยู่ ในบริเวณใกล้ๆเราเนี่ยนะครับถ้าเราขีดออกไปเนี่ยเราจะพบว่าในย่านสองร้อยไมล์ทะเลเนี่ยคือคือบ้านของเรานะคืออธิปไตยของเราเพราะนั้น เราจะต้องรักษาพื้นที่บ้านของเราไว้นะครับคราวนี้การรักษาที่ ดีที่สุดก็คือว่าเราเองเนี่ยประเทศไทยของเราจะต้องมีรั้วทางทะเล ที่มีความแข็งแกร่งนะครับมีรั้วทางทะเลที่มีความมั่นคงจะต้องมีการสร้างรั้วทางทะเลนะครับสิ่งที่เป็นรั้วทางทะเลที่ดีที่สุดก็คือเรือรบ นะครับแล้วเรือรบที่ จะใช้นั้นเนี่ยต้องบอกว่าจากสภาพ VUCA World ซึ่งมีสภาพภูมิอากาศ สภาพแวดล้อมที่มีความเปลี่ยนแปลงไปทะเลอาจจะมีคลื่นลมที่แรงมากขึ้นนะครับ สภาพอากาศที่แปรปรวนมากขึ้น เพราะนั้นเรือที่จะอยู่ในทะเลได้เนี่ยจะต้องอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะครับ โดยที่สามารถปฏิบัติการอยู่ได้ตลอดเวลาทุกวันนะฮะเพราะนั้นถามว่าทล ต้องการเรืออะไรที่มีความสามารถขนาดนั้นนะครับ ผมก็ตอบได้ว่าสิ่งที่ทลต้องการก็คือเรือ ที่มีขนาดใหญ่พอสมควร แล้วก็มีขีดความสามารถที่สามารถที่จะ สะกิดเตือน ประเทศที่จะเข้ามาใช้ พื้นที่ของเราเป็นสนามรบได้ว่ากรุณาอย่าเข้ามา ในพื้นที่ของเรานะครับกองทัพเรือก็ควรจะต้องรักษาไว้ให้เป็นความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ สิ่งที่กองทัพเรือจะต้องรักษาไว้ก็คือพื้นที่ทางทะเลให้มีความปลอดภัยทั้งมิติ บนผิวน้ำมิติใต้น้ำแล้วก็มิติที่เป็นห้วงอากาศในทะเลนะครับ เพราะนั้น เรือที่เหมาะที่สุดนะครับ แล้วก็มีความ ประหยัดที่สุด มีความคงทนทะเลมากที่สุด แล้วก็ใช้กำลังพลน้อยที่สุด ก็เรียนสั้นๆง่ายๆว่านั่นคือเรือฟรีเกตนะครับ จริงๆแล้ว เรือใหญ่กว่านั้นก็ดีนะครับ อย่างเช่นเรือพิฆาต แต่ว่ากองทัพเรือเนี่ย ไม่มีงบประมาณที่เพียงพอขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ กำลังพลก็ ไม่สามารถที่จะ ใช้กำลังพลที่มากมายขนาดนั้นได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการบำรุงรักษานะครับ เรา มีขีดความสามารถที่จะ ทำได้ในระดับที่เป็นเรือฟรีเกตเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ เพราะว่าเรามีประสบการณ์ กับความสามารถของช่างที่จะซ่อมบำรุงของเรานะครับ นั่นหมายถึงว่าเรือฟรีเกตมีความจำเป็นที่จะใช้งานนะครับ รวมทั้งเรือดำน้ำที่ผมได้นำเรียนแล้วว่าทรัพยากรใต้น้ำก็ดี หรือว่าภัย ที่เกิด มาทางใต้น้ำเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่กองทัพเรือจะต้องมีการระมัดระวังแล้วก็มีการรักษาไว้นะครับ เพราะนั้น ตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าการสร้างพลังอำนาจทางทหารทางทะเลเนี่ยมีความจำเป็นนะครับ แล้วก็เรือฟริเกตนั้นมีความจำเป็นนะครับทำให้เรา สามารถที่จะรักษาพื้นที่ทางทะเลได้ คราวนี้ อาจจะมีหลายท่านถามว่า แล้ว จำนวนของเราเนี่ยจะต้องมีมากมายเพียงใดนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ด้วยขีดจำกัดทางด้านงบประมาณ ด้วยขีดจำกัดทางด้านกำลังพลที่เราไม่ได้มีกำลังพลมากมายอะไรนะครับ เพราะนั้นจำนวนเนี่ยเราไม่ต้องการจำนวนมากมายนะครับ แต่เราต้องการจำนวนที่เหมาะสมนะครับ มี การใช้งานที่ คุ้มค่าที่สุดนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะนะครับใช้งบประมาณในการ บำรุงรักษาเขาเนี่ยได้ ประหยัดที่สุดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีจำนวนมากแต่เราจำเป็นต้องมีเรือที่มีขีดความสามารถแล้วก็มีสมรรถนะสูงนะครับนั่นหมายถึงว่าเรา จะต้องใช้เทคโนโลยีเราจะต้องใช้ทักษะเราจะต้องใช้ความชำนาญที่ จะให้เรือลำนี้ นะครับเรือฟริเกตของเราที่ จะมีในอนาคตเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพราะนั้นในวันนี้เนี่ยผมก็ขอนำเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึง ความสำคัญของทะเลแล้วก็สิ่งที่ ควรจะมีคู่กับทะเลก็คืออำนาจ ในการใช้ เรือของเรานะครับอำนาจในการที่จะ ป้องกันประเทศของเราที่ มีได้อย่างเหมาะสมมีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำให้ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเพื่อทำให้ เกิดความปลอดภัยของการ อยู่ในประเทศไทยของเราแล้วก็ทำให้ประชาชนนะครับมีความสุขในการในการดำรงชีพแล้วก็มีความปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับเพราะนั้น นั่นคือสิ่งที่กองทัพเรือ กำลังดำเนินการแล้วก็ จะรักษาพื้นที่อธิปไตยทางทะเลที่มีความสำคัญอย่างที่ผมได้นำเรียนไว้ให้ ได้อย่างดีที่สุดนะครับก็ในวันนี้ผมคงใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ในครั้งต่อไปก็คงจะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อต่อไปในในเรื่องของการที่จะ มี อำนาจกำลังรบมีเรือฟริเกตได้อย่างไรแต่คราวนี้ ก่อนที่ผมจะลาท่านผู้ชมไปนะครับผมฝาก ไว้อย่างหนึ่งว่า ในการที่จะรักษาสันติภาพ ให้เกิดขึ้นนะครับ มีแนวคิดหนึ่งว่าการรักษาสันติภาพที่ดีที่สุดการเกิดสันติภาพ ที่ดีที่สุดนะครับก็คือการมี กำลังรบ ที่สมบูรณ์นะครับการมียุทโธปกรณ์ที่มีขีดความสามารถ นั่นจะทำให้เกิดสันติภาพ ในภูมิภาคนั่นจะทำให้เราสามารถที่จะดำรงตนอยู่ได้อย่าง ปลอดภัยเราสามารถที่จะรักษาประเทศของเราไว้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับสำหรับวันนี้ผมคง ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนครับแล้วพบกันในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ